สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อ้ำอยู่ที่เดอแจมคลินิกนะคะ วันนี้อ้ำก็จะมาฉีด meso fat นะคะ อันดับแรกก็ปรึกษาคุณหมอก่อนเลยจ้า ว่าควรจะฉีดอะไรยังไงตรงไหนบ้าง คุณหมอก็น่ารักให้คำปรึกษาดีสุดๆไปเลย เสร็จแล้วอ้ำก็มาทายาชากันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเหนียงตรงนี้กับเนื้อแก้มตรงนี้ออกไปให้หมด clean หน้าอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แปะยาชาเลยนอนรอไปเลยค่ะ 30 นาที คุณหมอก็แนะนำให้ฉีดเป็น 40 ซีซีนะทุกคนจัดเต็มจุกๆไปเลยจ้า ครบ 30 นาทีแล้วเราก็มา clean หน้าแบบนี้เลย คุณหมอก็จะเริ่มลงมือแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีการประคบเย็นไปด้วย ของอ้ำจะเป็นการฉีดลดไขมันบนใบหน้า และบริเวณใต้คาง
การฉีด meso fat เนี่ยจะช่วยในการสลายไขมันจึงเหมาะกับการลดสัดส่วนจุดต่างๆของร่างกาย ให้ลดลงเร็วขึ้นจากวิธีปกติ ฉีดลดแก้มลดเหนียง และลดไขมันในจุดที่มีการสะสมมากๆ พอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยหน้าก็จะมีอาการตึงๆ บวมๆนิดนึงนะคะ ถ้าครบ 1 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะมาทำ before after ให้ดูนะ และนี่คือ before ค่ะทุกคน และนี่คือ after บอกเลยว่าหน้าเรียวสุดๆ ใครที่กำลังมองหาคลินิกเพื่อทำหัตถกรรมต่างๆเนี่ยอ้ำแนะนำเป็นเดอแจมคลินิกเลยนะคะ
เดี๋ยวอ้ำมาทิ้ง contact ไว้ให้ท้ายคลิปนะ บ๊ายบาย